ผ้าใบไปน้ำเต้น
เอาถ้ากระเจ้าก็ปล่อยน้ำลงมาได้นี่
อ๋อมันต้องมีผ้าใบได้ออกจากค่ายเนี่ย
มีผ้าใบข้างหน้านำบ่
สูบสูบน้ำถึงแล้วครับผม
เดี๋ยวหลอกเอามาเอามาเอาเขาก่อนมีผ้าใบข้างหน้า
ถึงแล้วถึงแล้ว ถึงเจ้า เจ้าซูโม่
อืม
มันไม่ใช่ซูโม่เราก็เรียกมันซูโม่
บางแก้วเด้นะแม่นบ่นะ
บางขวด
บางแก้ววะ
บาง
มัวแล้วบางขวด
เสียดาวเนี่ย
ไอเสือ
จะตั้งชื่อไว้จังไหนยอง
เนี่ย คือหยัง
โอ้ได้ลองแมคโครแกพอดีเลยเนี่ยจะเอาตูดสั้นมาพอดีเลย
เอาแมคโครกลับน้ำพอดีฮะยัง
แมคโครกลับน้ำกันน่าเลยไหม
เดี๋ยว
นี่มากทู่เสียตินกับมาพอดีเลย
ลองหน้าสบายสบาย่
นี มากทู่แล้วก็อยู่นี่พอดีได้รีวิวยาวๆเลย
เดี๋ยวมาสู้
นั่นดิขั้นจอดฝากกันนี่ดิ
โอ้เอาเกิดมา
เออเต้เต้ถอยกับพี่แล้วเต้ไอ้เดี๋ยวลองรถ
โกเบได้ละ
นานละมากทู่อ่ะ
เอาถ้าบางแก้วแท้วะเนี่ย
แท้ออกถอยถอย
อุ้ยอุ้ย
ไม่ยังเหรอ
นี่
ไอ้กา
จิ้มจุ่มเนาะ <laughs> จิ้มจุ่มนั่นแหละ
เอาว่าอยากกินสิ
จิ้มจุ่ม
วันนี้ไม่กินต่อวันนี้
น้องชบาแก้วไปนั่งอยู่กับพี่ยองนะจ๊ะ
ยังสิลงรถด้วยกัน
เดมูนะมันกัดตัวนี้คือเอาใส่กรง
ตัวนี้เขาเรียกว่า
กันเลย
เค ที ป่ะเนี่ย
มึงสายตา
หรือว่า เอฟ สิบแปด ไปฮีโน่ข่อยก็บ่สันทัดปานใดเนาะ
หัวคือใหม่ๆหัวคือใหม่ๆว่ะ
เอาละติเอาละ
ใช่
ไม่ไม่เหรอ งามเถอะมาพอตัวแท้ไหม ถ้าบ่งามเราบ่กล้าว่างามเด้พี่ตา
มันบ่กัดวะ
มันต้องกัดมันเฮาซื่อๆนี่
สตี้ นี่
เอ๊ะ
บ่กัด
ไอ้ไอ้เผยปาก
บ่ใส่ดอก
กัดนี่
อืม
ใส่หยัง
นี่ละตัวแพ้เชื่อครับ
หายไปแล้วเจ้า
ไอ้ไพ่แก้ว
เองก็ติด
อย่าดูดิ
มันบ่กัด เขาไปรีวิว เอ๊ะเขาไปรีวิวรถสิบล้อเป็นตัวอย่างก็นี่สวัสดีครับพี่ โอ้มาร์คทูเสียตินป้นไป ลองได้ไหมพี่
ได้ เดี๋ยวลองได้เดี๋ยวลองได้
เดี๋ยวรีวิวรถตัวเองกัน ก่อนมันจะมืดค่ำก่อน
น่ะ
นี่ครับ ตั้งชื่อให้หน่อยพี่ชื่ออะไรนี่
ไม่รู้
คันนั้นเจ้าเดอะล็อก คันนี้ชื่อเจ้าอะไรเนาะนี่
มาจากใต้
หัวมันเป็นหัวอะไรนะ เอฟ สิบแปด ใช่ไหม
ไอ้สิบแปดแล้ว
อ่ะเราก็ตั้งชื่อเจ้า เอฟ สิบแปด
พังงาบเหรอ
มาจากใต้เจ้าสตอเลย
เออเจ้าสตอ
เขามาจากใต้ตอนนี้
ใช่ไหมอันนี้พี่ตาตั้งให้เลยครับเจ้าสตอครับ
เดี๋ยว สวยสวยตัวนี้หัวโอ้โหเครื่องดีมากเลย
เจ้าสตอ
มาจากใต้เลยใช่ไหมคะ
ยองยอง ยอง
ถ้าเอาลง
เจ้าเจ้าสตอดิยองเนี่ย จะตอนี่ละ เจ้าสตอ
นี่เนื้อซาผมมัน
พาดเบิงเบิงเบิง
เลี้ยงยังไง
เบาะของแท้เลยนะนี่เบาะ custom ดินี่
ตัวนู้นจับแต่ตัวนู้น
พี่ต้า
ครับ
เบาะ custom แท้นะพี่นี่
แท้ป่ะ
เขามาหุ้มใหม่หรือว่า custom แท้
เขามางี้เลยพี่
ของแท้เลยพี่เอ้ยสวย
สวยสวยสวยมากตัวนี้คงเครื่องกงเกียร์พวงอะไรยางดีสิบเส้นนะพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยวเดี๋ยวจะเพิ่งรีวิวยางถ้าเกิดผมเอาไปใส่เจ้านั้น
ดูก่อนเลย
<laughs> เดี๋ยวอ่ะดูในกิ่งก่อน
สิตา มันน่ะ
โอ้ custom จริงๆ custom แท้จริง
แจ่มจันทร์เมืองวิจิตร
อืม อันนี้ก็ยูโรแท้เหมือนกัน
อืม ของของเขาแถมมากหลุด
ต้องหันติดประแดกตัวนี้ เดี๋ยวลองสตาร์ทดู
คือบ่มี รสชาติ
มีนี่ดิ
โอ้ เออเจ้าเจ้าไอ้เต้วันนี้
โอ้
ในการในการ
บ่เสียใจเลย
อ้วนไอ้ไหม
ที่กูมาจำ กระเตือนละเห็บอีกตั้งหาก ได้ยอง
ฟังกูเลี้ยงดอก
น่าจะเร่งไปหน่อยนะตั้งลงหน่อย เดี๋ยวหมุนลง ลองแอร์ดูที่เย็นไหม ไม่รู้ว่าเย็นไม่เย็นนะยองนะ แอร์เย็นหรือเปล่าพี่
ไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่
ไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่ไม่เป็นไร
เติมยาเติมยาเติมยาหน่อย
เดี๋ยวต้องเดี๋ยวต้องไปยืมน้ำยาหน่อยเอายกหัวดูเครื่องหน่อยยอง โอ้เต็มมากเลยภายในอ่ะสวยมากเลยครับภายใน รถรักษาดีมากนะ แต่กูซื้อรถคันไหนอยู่นี่ไม่มีแต่สักคันเลย เออ
ในการวะ
ซื้อยาสามชาเป็นน้ำทางหลายได้สวย อันนี้อะไรวะเนี่ยเบรกมือลม อันนี้เป็นเบรกมือลมเหรอพี่ เออโอ้มีครบหมดเลยเอาไปยกเครื่องดูดิ ยกหัวดูเครื่องนะ ยกเป็นมั้ยยัง โอ้ ถ้าขึ้นมาจากภูเก็ตได้ก็ถึงบ้านผมแล้วอ่ะ
มารถหนักด้วยอ่ะ
เออ แบกร้อยเท่าไหร่นะ
ร้อยสามสิบไปแล้ว
แบกร้อยแบกร้อยสามสิบมาร้อยสามสิบไปแล้ว หายไปแล้ว โอ้ กำไรพี่ต้าอยู่ที่ตัวนี้แหละ <laughs> ไอ้ต้ามีกุญแจเบอร์สิบสี่ไหม ผมไม่มีอายเลยนะยองยองเปิดฝานะมึงเนาะ น่าจะมีอายนิดเล็กน้อยๆก็ไม่เป็นไรครับ โอ้ ไม่มีเลยนะ โอ้โหเยี่ยม เจ๋วเลยเอามือใส่มึง มีไหม มีนิดนิดหน่อยหน่อย เบิ้ลแรงอะไรมันก็ออกหมดแหละ <laughs> เดี๋ยวมาตั้งคันเร่งดูไอ้ผ้าลังอ่ะ ไม่มันมันเร่งไปหน่อยไงผมอยากให้มันต่ำให้เบาหน่อยผมชอบรอบต่ำๆ ตั้งลง
หาตีนไว้
ตั้งหมองเก้าที่ไอ้เคยบอก เบอร์สิบสองไหม เออเบอร์สิบสี่ไหม เนี่ยเนี่ยตัวนานเนี่ยพูดบนสีแดงกันไป ตัวแมนตัวบุญตัวบุญตัวอยู่หลังนี่ไหม เนี่ยเนี่ยเออ ขึ้นไปเหยียบทั้งหัน เจ๊ดับเครื่องกันเจ๊ ต้องตั้งลงนิดนึง สไตล์ผมไม่ใช่สไตล์นี้สไตล์ผมต้องเดินเบา เฮ้ยเฮ้ยอุ้ยยางใหม่ตัวนี้ ป๊าดยางใหม่สิบเส้นเลยเหรอพี่ ป๊าดทำสไตล์รถคันนั้นเลยนี่นี่ เหล็กประกบไหม สไตล์รถคัน ที่ผมเอาใส่ โอ้โหใส่กาฟิวเหล็กสอดนี่นี่ ตัวเนี้ยหน้าหกประกบเลยนะ
ร้อยเลย
รางน้ำหกประกบ แก้ว เนี่ยตัวนี้ก็ประกบเป็นกล่องเลยครับ ให้ไม่แข็งก็ให้มันรู้ไปครับ โอ้โห นี่ครับ แต่แค่ซีสวยจริงๆพี่ต้าบอกแค่ซีสวยก็คือสวยนะ
สีสวยตัวเนี้ยโหพี่
อืม
มุดดูได้เลยก็นี่ตัวตัวนี้ก็สีสวย
สวยจริงครับ
รถรุ่นนี้ละ
อืม โอ้โห กลัวแล้วมันจะเดินหอบ เอาขึ้นอีก ยังเอาขึ้นอีกยัง ลงอีกเอาลงอีก เออ แล้วปักเต้ก็ตกใจเนาะ <laughs> ลมมันตัด ขึ้นอีกจังหน่อย เดี๋ยวให้ยังตั้งกัน ตั้งรอบครับผมไม่ชอบรอบสูงเออ ล็อกเลยล็อกน็อตล็อกน็อต โอ้ยแนบไหม ถือว่าปั๊มยังดีนะเพราะว่า มันยังสู้ดีอยู่ อ่ะ แต่มือคนตั้งยังไม่นิ่งเท่าไหร่ โอ๊ย สโลทำไมมันใหญ่เลยพี่สโลใหญ่มากเลยอ่ะ สี่แสนแปดนะครับคันนี้ ได้ป่ะทำเนี่ยเนาะ ทำเนี่ยละโอเคละ ผมไม่ชอบรอบเครื่องมันสูงเอาต่ำๆครับเดินเดินเบาครับ โอ้ตัวเหล็กดำไหม สองเพลานะครับ เอฟซีสวยครับ เอฟซี สวยดามบนดามล่าง
สองแผลตัวนี้
สูงไป ได้จะตั้งไหมเอาไหม
นี่นี่กว้างว่ะ
มันเป็นอย่างมันมือหมุนยากเด้โอ้เวลาล็อกอ่ะพี่ต้ามีใครความแบนไหมพี่
เนี่ย
พี่ต้าบอกไม่มีบ่มีแต่หมอหนึ่งกับหวดเพราะว่ามันกินแต่เขาสวย
อาเรียนครับครับ
นะบ่ แล้วเอาหัวโขกมึงดูยองเล็กบุ่มบ่
ครับโอ้เนี่ยแต่ก็นี่
แบบว่าเหลือใจไหมเออชีวิตกูไม่เหลืออะไรแล้วเอาจะบาดเนาะ
อะไรเนี่ยผมเบิ่งก่อน
เออก็จะผูกผักบุ้งเออขอผักบุ้งไปใส่หนองครับบ่
โอ้ไปได้ไกลหลายเราอยู่บ้านไม่ครับ
ฮะ
ขอบคุณยอดสวย ใช่ไหม
ขอผักบุ้งไปใส่หนองห้อง นั่นแหละไปตั้งไหมไปตั้งไหมไป เอาให้ลงจังไหมให้นิ่งก็ดีจังไหม โอ้ยางยางถ้ายางไม่ดีจริงเขาไม่กล้าเอาขึ้นมาหรอกเนาะ
โอ้แน่นอนสิบเส้นโน่นนะ ยางดีนะยางดีสิบเส้นเลยหน้าหลัง
โอ้พี่ถ้าโกหกผมก็ไม่เชื่อแล้วนี่ดีโตนจริงๆอ่ะยางดี ดีโตน
ยางดียางดีดีเลยตรง ยางหลอกยางยาง
สุดยอดถ้ายางแท้ใช้ได้อีกนานถ้าเป็นรถเทรลเลอร์ ฮีโน่ผมชอบตรงนี้แหละถึงเพลาข้างมันจะเป็นเพลาข้าง
อ่า
ตัวเป็นรุ่นเก่าแต่โบกี้แม่งโคตรใหญ่อ่ะ
ตัวปีใหญ่
เออไม่มีหัก เนี่ยลูกหมาโบกี้ยังดีๆอยู่ครับตัวนี้ ผมว่า ใครมาก่อนได้ก่อนนะตัวนี้นะ
อันนี้มาก่อนได้ก่อน
สี่สิบแปดผมว่าราคานี่น่าจะ ไม่แรงนะพี่เนาะ
ไม่แพง
โอ้โห
ตัวนี้ขึ้นได้เลยขึ้นสองร้อยได้เลย
สองร้อยสบายเดี๋ยวผมจะเอากลับไปใส่สามสองศูนย์
ขึ้นได้ไหม
ได้
ได้ผมว่าขึ้นได้นะเหล็กประกบ
สามสองศูนย์ทำไมมันจะขึ้นไม่ได้มาดูเหล็กตัวนี้เลย
นี่เหล็กโอ้โห
เนี่ยดูเหล็กตัวเนี้ย ถ้าขึ้นไม่ได้ไม่รู้ว่าไงแล้วนี่เหล็กกล่อง
หน้าอะไรอ่ะ
หน้าหกประกบครับพี่ประกบประกบหน้าหลัง
หน้าหกเหรอ โอ้เหล็ก
นี่ประกบตรงนี้แล้วก็ประกบตรงนี้ เนี่ยคานแข็งมันจะอยู่ตรงนี้แหละ
เนาะ
แล้วก็ตรงนี้อีกถ้าถ้าเท่านี้พอแล้ว
มันเป็นสอดร้อยเลยอ่ะมันไม่ได้ล็อก
ครับครับ มีไม้แตกนิดหนึ่งครับถ้าซ่อมก็ซ่อมไม่ยากหรอกไม้แตกก็ ตัดตรงนี้ออกไหม แล้วก็ซ่อมมา
ร้านอาหารหลวงเนาะ
เดี๋ยวจะกลับไปขึ้นกาฟิลเอาขึ้นอีกจังหน่อยยอง แต่เหล็กพวกนี้ทำไมเขาทำหนาจังเนาะ
โอ้เหล็กเนี่ยทำ
โอ้ หนามากเลย ตั้งให้ได้ด้วยล่ะเด้อ เออเนี่ยแหละพอดี เนี่ยครับมึงทำได้แค่เนี้ยพอดีเดี๋ยวเลี้ยงก๋วยเตี๋ยว เสียงเครื่องก็ยังนิ่มๆอยู่นะ
นิ่มอยู่นะครับผม
เออ ถึงจะเป็นเกียร์เล็กนะครับแต่ slow inter แม่งโคตรใหญ่ เขาเรียกว่า slow inter ใช่ไหมพี่
ใช่ไหม
ต้องถามพี่ต้าเดี๋ยวเขาบอกพี่ต้าว่ายังไง
เป็นสโลว์ ผมไม่รู้ไม่ได้
ไอ้ยอมมันก็ทำ เคสซีสวยครับอันนี้ เป็นยังไงเนี่ย เดินหน้าสองถอยหลังสามสิ เนี่ยเหล็กกล่องใหญ่มากครับหนึ่งสอง
เล็กนะบอกว่า
เออหนามากดู วางบนเคสซีเลยนั่นนี่นะ ถ้าเคสซีหักมันถึงจะหักไปตาม เหล็กโอ้โหอลังการมากพี่เอ้ย
พี่พี่พี่ต้องไปเสริมตรงนี้หน่อยนะได้เสริมหน่อยให้มันเกาะหน่อยมัน
อ่านี่ไงมันมาเกาะตรงนี้แทน
อ๋อบอกอ่าทำนี้ได้เลยนะ
เนี่ยเขาก็ใส่ตรงนี้ละ
อ่า
ยางพันบอกว่า
คือเวลาขึ้นอ่ะมันจะเหยียบตรงนี้เป็นส่วนใหญ่แล้วก็มุมนี้ พวกนี้
หามาขึ้นเลยนะ
ครับ
ยางพันบอก
ยางเก้าร้อยเด็
ใช่บอก
เก้าร้อย โอ้ยยางพันเนี่ย ยางพัน โอ้ยสวยเลย ราคานี้พอฟังมากเลยตอนนี้น่าจะมีอยู่สองเจ้าแล้วมาจ่ออยู่บ้านแล้ว
สวยสวยสวย
ราคามันได้ไงพี่
งั้นลงทะเบียนคนละครึ่งของคันนี้ใช่ไหม
เต้มันคือบนนิ่งวะ ถือไปดู
เราไม่
ถือไปลองไฟไปดูได้ไปตั้ง
เราเป็น
ตั้งขึ้นน้อยเดียวมันก็ขึ้นแล้ว
ดูไปทำเหนียงมา อะไรทำเหนียงพอดี มันบดท่านล็อก ได้ไหมเนี่ยนอกหรอนอกแล้ว ตัวล็อกนี้ไม่ดี เนี่ยตัวล็อกดับไม่ดี ตัวล็อกดับไม่ดี แค่นี้แหละ มันยังดีกว่าที่แหลกอยู่เนาะ
ได้การ
เนี่ยเดินเบาแล้ว เอาหัวลง หัวลง เอาเลยแก เช็คน้ำหรือยัง นี่มีอะไรเช็คน้ำหรือยัง เราไปหาอะไรกรอกน้ำ ลองไปหาอะไรกรอกน้ำมาใส่กับลูกตา
ทำไงยองเอาไหม เห็นไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาแห้ง
ดึงลงกองลง เอาไหมเอาไหมเห็นไหมเดี๋ยวดึงตัวน้อยๆก่อน ดึงเออ ได้ได้ยกขึ้นกัน ล็อกหัวไม่เป็นมึงเมื่อกี้อยู่สวยทำ เออมึงตะขวามัน เออบอกมึงมึงต้องเอาขึ้นก่อนเออ
อ่าแล้วก่อน
เดี๋ยวไม่ไม่ยกขึ้นแห้งแต่แถวลงแห้ง มันบ่ล็อกไหนวะ แห้ง เออ
เอาลง
เออดึงขึ้นเลยเนี่ยดึงขึ้นล็อกอ่ะ
เออนะ
เออ กูเยี่ยมบ่แม่นกูสิโดดน้ำเนี่ย เอาโน่นนี่ลองลองลอง อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวลองดู เดี๋ยวไปจวด เอาเดี๋ยวลอง
ไปได้ครับไป
ครับ
โอ้มีแอร์ด้วย
บอกมันเบิ่งหมาเนี่ยตัวนั้นวนอยู่หัน ใจกินเลย
กระจกมันเลื่อนเลยได้พี่
นี่หอดแอร์ไปแล้ว
มีแอร์อยู่แต่ว่าแอร์บ่เย็นเลย
โอ้ติดเบรกมือว่ะ มันย้อนอยู่ดีเลยนี่
โอ้ ได้การเลย
อ๋อ มันก็ขึ้นมาตั้งนี้ แล้วมันขึ้นมา
นิ่มอยู่พี่ แต่ว่ามันยังไม่ชินไงไม่รู้ว่าเกียร์ไปทางไหน
อันนี้ตัวนี้มันกัด
เจ๊มึงเจ๊มึงไงของเกียร์สิ นี่
เชื่อเลยเนี่ย
ประตูรถซิกแซกหน่อยนึงเนาะกับเขาเลยเนาะ
ค่าเสาเลย เอาเสาออกแล้วไปห้อง
เออ
บัดมาเอาเที่ยวรุ่นยังว่ายาก
คล้ายๆก็มาตัว ตัวตัวสายคันเร่งตัวดึงดับมันตึงแบบนี้เพราะถ้าเขาโยกคันเร่งเสร็จมันมีแต่ถือถือถืออย่างเดียวไป แล้วไปแก้ไข โอ้โหโอ้โห มันเกาะสองท่อเหมือนกันวะ
เกียร์หนึ่งจะไหน
งาน
ไม่ยัง มามันเถอะเลย จำเลยปะเนี่ย
เกียร์คือดราก้อนบอลเด้
เออมึงพวงมาอะไรนิ่มดีนะ เนี่ยสุดเกียร์นี่แหละ โอ้ยเสียงกันเจ๊
ไม่เอาขึ้นเขาคักแล้ว
เมื่อไหร่
ตาเดียวแม่เนาะ
หัวนิ่มมันนิ่มครับในหัวไหม
เดี๋ยว
ผมก็บอกเดี๋ยวล็อกเนาะอันนั้นมันคือคือคือ
ไกลไกลกันหลายอยู่
เดี๋ยวมาเนาะ
มันสองเท่าเนาะ
แต่ว่าขอเสียของคันนี้
พอเร็วมาเลย
น้ำมันบ่เต็มถังก็บอกเดี๋ยวล็อกว่ะบอกเดี๋ยวล็อกเต็มถัง
เปิดเบิ่งเลยสิ
ก็เต็มเนี่ยต้องฉีดกันหมด อ๋อที่หลังนะแต่ว่า
ขาดอะไรนะ
ทอสั่นเนาะทอเฮือเดี๋ยวหลอกด้วยว่านี่
เออ
ไปเอาแผดสองเขาอยู่บ้านใส่พอดีเลย
เดี๋ยวทางผีดีกว่าวะ
ได้การ แต่ภายใน
งามวะ
ดูดีเลยดิ
นี่หอดแอบเลยวะ
โอเคผิด
เกียร์ขึ้นดราก้อนบอลหน่อยนะ
กระจกก็เลื่อนได้ปะเนี่ย
เนี่ยรถหัวเนาะรถก็นี่ไหม นิ่มดีก็เกียร์แต่ว่าท่านชิ้นมาเนี่ยมันไปคนละทางคนละทีบ มันสับสนระหว่างเกียร์ดราก้อนบอลกับเกียร์ว่ากันเบนเทนไหม
ผมมันขับทั้งรถกระบะทั้งรถตู้
เดี๋ยวจะลองไปเกียร์เกียร์สองมั้ง เอา
เกียร์ถอย
เกียร์ถอยได้นะนะ ได้ถอยเขาเงี้ยเลย
มันมี slow ดิถึงมันจะเป็นเกียร์เร็วแต่มี slow ดิ
นี่สโลว์
เออ นี่ เดี๋ยวมึงใช้เกียร์ดิ
เพี่ยวดราก้อนบอลแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
หนึ่งสอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เนี่ยเราอยู่ไหนล่ะ ไหนวะ เนี่ยร้อนหน่อโลกันนี่ไหม รูปมุมอะไร นิ่งแล้วสะโพกกระเจ้าขี่มาจากภูเก็ตได้แล้วเนาะ นี่มั้ย เห็นเนาะ
ได้การ
เดี๋ยวต้องเอาไปเช็คน้ำเช็คอะไรหน่อย โอ้ยแต่ยังสีเลยมันเฉลยไหม ดูเด็กความนิ่งของหัวเก๋งอ่ะ
หัวเจ๋งดีอยู่
อย่าเมียนข้างนี้ฉันก็เห็นเนาะ
หัว เออหัวเก๋งแน่นดีขนาดขับมันซ่าก็เขาในนึงเขาจะว่าเบิ่งกันบ้าแล้วอ่ะ
อันนี้เมื่อเมื่อสักครู่เลยได้ที่ฉันเห็นนะ จะได้เปล่าเลย หยอดเลย
สุดยอดว่ะ
เราเราบอกว่าเฮ็ดเลยสิมา
อุ้ยราคา
จับต้องได้
ประมาณเนี้ยราคาประมาณเนี้ยจะเอาดีกว่านี้ก็ โอ้โหน่าจะข้ามรุ่นไปไกลครับ
ยอมจัดจัดยอม
เอาไปเช็ค
ข้าบอกยองขี้เขากล้วยหมดแดงมานะ
แล้วเสียสายออกจากหมด
เขาจะกลับรถจังไดเนาะ เอาจอดตรงนี้ก่อน
เจ้าชี้แม่ง
เดี๋ยวจ่ายตังค์จ่ายอะไรเขียนสัญญงสัญญาก่อนค่อย
ไม่พูดมากเลย
เออเขาของแท้ไอรีว่ารถจุต้านะ สุดยอดเลยวะ
เราไปไหนมาเนี่ยเราไปถึง
ภาคใต้วะซื้อมาเป็นครูเลยดิ
เครื่องไมโคร
เออ ถามว่าซื้อมาเป็นครูราคามันสิอยู่ซ้ำนี่สิ
ไปกลาง
รักษาดีมากครับภายใน ดูแหละดูไฟ
บอกกัเป็นใหม่ๆ ภายในเบิ้ง ลงไป
อืม custom เบาะ custom
เธอลงไปจะไม่เอาเกลือ เอาเกลือมาทั้งปีนะ เกลือนะเธอ
ภายในยังเดิมๆอยู่เลย
โอเคค่ะพี่น้องคลิปนี้ก็ขอขอบคุณค่ะ
โอ้บันไดสูงไปนิดนึง มวนวะเสียงทอ เบรกก็อยู่ดีครับ เดี๋ยวไปลองดึง slow ดูอยู่บ้าน ใส่กาฟิวดึง slow ดูว่ามันจะแรงแค่ไหน นะครับขอบคุณครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ